สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกจะพามารับชมนะคะ รถ สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ รถครอบครัวค่ะ กับ Hyundai เอช วัน ค่ะ ตัว Staria สองจุดสอง SEL นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด จดใช้งานปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ตัวรถนะคะจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าเป็นตัวล่าสุดเลยนะคะสำหรับตัว Hyundai นะคะ มาพร้อมกับตัว Staria แบบนี้ ตัวรถสีเทาแบบนี้นะคะ ตัวกระจังหน้าของเขาเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะ มาพร้อมกับเป็นตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้นะคะ เซ็นเซอร์แจ้งเตือนมีให้รอบคันนะคะ รวมไปถึงตัวแม็กของเขานะคะ สวยมากๆนะคะ เป็นแม็กโรงงานแบบนี้นะคะ ขอบ สิบแปด เนาะ ตัวยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะคะ ในส่วนของทางด้านกระจกค่ะ จะมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ เป็นกล้องมองข้างแบบนี้เลยเนาะ ที่จะเปิดของเขาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวนี้มี smart keyless แล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมที่ภายในกันบ้างนะคะ ในส่วนของภายในเป็นภายในสีดำนะคะสำหรับตัว Staria คันนี้นะคะตัวกระจกของเขาเป็นแบบออโต้นะคะสองบานเนาะเซ็นทรัลล็อกมีมาให้นะคะ อ่าก็ลื่นเท่าไหร่ก็ลื่นสะบัดมีมาให้พร้อมนะคะ ส่วนตัวทางด้านพวงมาลัยนะคะ เป็น multifunction แบบนี้เลยนะคะ ก็ มีโลโก้ Staria แบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นตัว Airbag เนาะสามารถรับสายวางสายได้นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงรวมไปถึงสามารถสั่งการได้ด้วยเสียงเนาะสำหรับ ตัวรถนะคะ และยังมีเป็นตัว Paddle Shift แบบนี้ให้นะคะ สับเกียร์เล่นเกียร์ speed เกียร์กันได้เลยค่ะ ตัวเรือนไมล์นะคะอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับตัว Hyundai เอช วัน นะคะ Staria คันนี้นะคะ ตัวหน้าจอทัชสกรีนแบบนี้เลยนะคะ ตัวแอร์เป็นแบบออโต้นะคะ และยังมีเป็นตัวปุ่ม Engine Start หรือว่าปุ่ม Push Start ให้นะคะ ในส่วนของตัวด้านหน้าห้องโดยสารนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านหลังกันบ้างนะคะ ในส่วนของประตูนะคะ สามารถเปิดปิดอัตโนมัติได้ซ้ายขวาเลยนะคะ ตัวรถตัวเบาะเป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้าสีดำแบบนี้นะคะ เดินด้ายสีเทานะคะ สังเกตได้ว่านะคะ ตัวเบาะนะคะ บางตัวคือเจ้าของเก่าเขาดูแลดีมากนะคะ ตัวซีนเบาะยังไม่ได้แกะแบบนี้เลยค่ะ ก็ลูกค้าจะได้เป็นรถครอบครัว สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ ที่สภาพ อ่าใหม่มากๆนะคะ แล้วก็ตัวเพดานเกลี้ยงๆแบบนี้นะคะ จอกลางสำหรับผู้โดยสารด้านหลังก็มีให้พร้อมนะคะสำหรับตัว Staria คันนี้นะคะ ดอกยางของเขาก็แน่นๆนะคะ ทั้งสี่เส้นเลยนะคะคันนี้ได้เป็นรถ สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ ลูกค้าตัวเบาะด้านหลังเขาสามารถพับนะคะได้นะคะ พับแบบนอนระนาบไปเลยนะคะ ตัวรถค่อนข้างที่จะกว้างนะคะสำหรับตัว Staria นะคะ มีเป็นตัวแอร์ราวให้รอบคันนะคะ แล้วก็เพดานเขาคืออ่าเรียงเกลี้ยงแบบนี้เลยนะคะสำหรับฝาท้ายก็เปิดปิดอัตโนมัติได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็ ไฟส่วนตัวชอบไฟด้านหลังเขามากๆเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็กล้องมองหลังมีให้นะคะ มาพร้อมกับตัวเครื่อง สองจุดสอง ดีเซลนะคะสำหรับ คันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาหรือกำลังเล็งๆไว้อยู่นะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรือว่าจะนัดเข้ามาดูรถกันหน้างานก็ได้ค่ะ หรือว่าลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกก็ทางเรานะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นได้ถึงหน้าบ้านนะคะสำหรับลูกค้าที่ ต้องการที่จะจัดไฟแนนซ์นะคะรับชมมาถึง จุดนี้แล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาน้องอยู่ที่หนึ่งล้านค่ะเจ็ดแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์หกห้า ค่ะ ห้าสี่เก้า ห้าสองเก้าหก ค่ะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดทั้งหมดเลยนะคะ ไว้ที่ลิงก์ด้านล่าง ลูกค้าสามารถจิ้มแล้วก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ